ขั้นตอนแรกใส่พริกลงไป นะคะ ตำพริกไปเลยค่ะพริก นี่ ตำพริกลงไปเลยทุกคนตำพริกตำพริก น้ำตาลปี๊บใส่ประมาณนี้นะคะผงนัว ใส่ลงไป นะคะ โขลกสักหน่อยให้น้ำตาลละลายมะเขือเทศ หั่นลงไปเลย มะเขือเทศต่อไปมะนาวมะนาวใส่มะนาวลงไปทุกคนมะนาวนะคะ ใส่ลงไปโลดเด้อบักนาวบักนาวหอมๆบีบจักส่วนก่อน อู้ซีซาซีซาน้ำปลาแดกของเฮา ใส่ลงไปปลาร้าใส่หลายแซ่บหลายแตงเฮาซับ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  ซับไปโลด อาหารอีสานเฮาแซ่บแซ่บ อืม น้ำบักแตงเฮาเข้าไป ยั่วยั่วยั่วเข้าไป อู้ยหอมปลาแดก อืมขั้นตอนต่อไป กุ้ง ใส่ลงไปเลยกุ้ง ใส่ลงไปไป ไป ไป ไปไปตำ ตำประมาณนี้เด้อทุกคนนี่ ยั่วๆสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวอีแหม่มกับเชฟมาลีก็เข้าครัวเช่นเคยนะคะแต่วันนี้ที่เด็ดมากๆเลยที่เด็ดของเราก็คือ
คืออะไร
ตำแตงกุ้งสดสุขูสุคนเป็นจังไดล่ะน้ำลายแตกสัวสัวบอมื้อนี้ สีสันซีซาดน่ากินเลยมื้อนี้ แม่แหม่มสิกินกับมาลีแบบแซ่บดุเดือดเผือดบ้านเอาแบบทะลุพุ่งทะลุใส่ไปเลย
มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยเนี่ย
อ่าตำแตงกุ้งสดเฮาสิเป็นแบบนี้สุคน นี่ตะกล่องใกล้ๆเลย
มะนาว
ขนมเส้นเฮาเงาๆนัวๆเงาๆไปนี่นี่ มาลิ
เริ่มเลยไหม
ซอย เริ่ม อื
เดี๋ยวเขาจะบอกว่า
ม
ชิมตรงกุ้งก่อนละกันที่แม่ทำ
อืมตำกุ้งสดมันก็
ดู
กุ้งต้องเด้งล่างด้วยสะอาดเรียบร้อยแล้วมาลีเอ้ยแซ่บนัวอีหลี
ตรงแบบน้ำน้ำปลาร้านี่แบบน้ำลายสอเนาะ
น้ำ นัวเลยน้ำปลาร้าแบบนัวทุกคน แม่แหม่มอยากใส่มือแหม ว่ากินอันซ่อนได้บ่มาลี
นะครับอืม
ส่วนตัวของแม่แหม่มเนี่ยผักต้องมากกว่าได้ทุกคน เป็นไง
เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน
โอ้สามรสเลยเนาะ ผักของเฮายั่วๆ แต่ว่าสิสดแตกนะทุกคนเด้อ
แตงนี่มันมีน้ำฉ่ำอยู่แล้วด้วยเนาะ
แมน นี่นะ
อืมลองน้ำใกล้ๆแบบ
อืมบ่ทันได้กินกับน้ำลายหลายทุกคน เห็นแม่ใส่พริกบ่ทุกคนแม่กำร่วนลงไปแม่ถามมารีว่าพ่อบอกว่าสั่นมารีบอกเอาปันนี่แหละแซ่บว่าสั่น แม่แม่
ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยผมว่า
ก็เลยจัดตัว คุณนะ <laughs> เสียงศีรษะ
อืมไล่ลงไป แต่อร่อยเนาะพวกส้มตำเนี่ย
ใช่ไหม บอกแล้ว
อือหือ
มาลีเอ้ยนี่แม่สิกินขนมเส้นเนี่ย นี่แซ่บแบบสุคน นี่
อือหือ
กะสิ
หยุดกินไม่ได้
อีหยัง
หยุดกินไม่ได้
มันแซ่บมันบ่
เผ็ดด้วยอร่อยด้วย
ให้แม่ก็สิใส่นี่ลงไป นี่เด้อสุคน นี่ บึ้ย เอาหางกุ้งออกก่อนมาลีเอาหางกุ้งออกก่อน อืมทุกคน ข้าวปุ้นเฮากะอัน อัน กุ้ง <laughs> อันนี้แซ่บได้เลยเนาะ
อืม
ไป อืม อืม
อืม
มันกูด
ขนมจีนบ้าง เผ็ดหยุดกินไม่ได้อร่อยมากๆเผ็ดครับ
เผ็ดบ่บ่เนี่ยเผ็ดบ่ ปากแดงเลยแบบ อืม
อืม
เบิ่งทุกคนอืมผัก พอวนก็อยู่บ่ได้เนาะ
ใช่
อยู่กับพวกอีแม่มเนี่ยบึ้ย
อืม
ไป อืม
แล้วก็บ้าง
อืม
อืม
ใส่มือสับครับ
หยุดกินไม่ได้ครับ เพราะ ถ้าหยุดกินจะเผ็ด
มันเอานี่ออกหางมัน แม่บอกได้ว่าจะใส่หมดหลายมาเรียกว่าเสียแม่
อืม ให้น้ำมันโดนกันเนื้อหน่อย
อย่าขี้มุกหน่อยเด้อ
อืม
บังสุคน ของของแม่แม่ม เพิ่นเผ็ดเด่นมาลีเนาะกุ้งกับขนมเส้นไป อืม
อืม
อืมแซ่บครับ ผักห้อง อืม
อืม
อืม อืม
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
อืมอืมครับจ้ำ
อืม โอ้ย เผ็ดอร่อย
ไอ้หยังจะขี้มูกจืดจืด อืมทุกคน ตุยลงไป นี่ อืม มันเผ็ด อืมไม่เอาให้ไม่เอาให้ นี่เด้อทุกคน โอ้ยเห็นเลยอือ นี่ ไป อืม อืม อือหือ ลุยหลดว่ารีบเพลทุกคน แม่ก็สิสู้ตายตัวบัดเลยพี่ ไป
เผ็ดแต่อร่อยนะ
อืม อืม กุ้ง ยิ้มหักออกอืม มันเป็นแซ่บเนาะ ไป ไปเลย อืม
โอ้ อืมอืม
อร่อยกินไม่ได้
นี่ไม่เผ็ดเลยเหรอ อืม
เผ็ดแต่เพื่อคนดู
อืมอืม ไม่มีข้าวเปล่าไหม
ข้าวเหนียวมีไหมเอากาไก่ไหม
ค่อยไปกินข้าวกับกาไก่ยังไม่ได้กินข้าว
กุ้งนะ ใส่มือเลยล่ะ เอาหางออกกัน นี่ อุ้ยแสบครับ ไปบูมากใกล้ๆ อืม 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 แสบครับอืม
อร่อยเหรอ
หมดเท่านั้น
ตอนเนี้ยแสบท้อง เพราะว่าผมไม่ได้กินข้าวเช้ามา
หมักเง่า แก้เผ็ดทุกคน
คือแนะนำเด็กด้วยแม่
เข้าไปเลย ไป
จะกินอย่างนี้ได้ต้องมีกินข้าวมาก่อนนะครับอย่างผมมันไม่ได้กินข้าวมาก่อนเพิ่งตื่น
อ่า
อือหือ
หายเผ็ดไหม
อืม ลองหายเพชรโอ้ ลองหายเพชร
ถ้าขี้มูกด้วยขี้มูกหน่อยเนี่ยนะจะได้สู้นะ
ลงมือเองเลยนะ
หน่วยลุยไปเลย ลุย ลุย อืม อืม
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 กินผู้เดียวสะใจ ครับ กุ้ง บีบหางลงไปหนึ่งสองกดลงไป
อือหือ
ปรุดอืม หยิบกุ้งขึ้นมา ตุ้ยกับขนมเส้น
อือหือ
เข้าปาก ลุย อืม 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 มารีบปิดคลิปให้แม่หน่อยสิแล้ว
โอเคครับทุกคนถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับเหลือจากเต็มถาดเหลือประมาณเท่านี้
โอ้โห
กุ้งเดี๋ยวประมาณสามสี่ตัวเดี๋ยวให้บูจัด
บูจัดได้ไหมอ่ะเผ็ดมากเลยทุกคนบูว่าไม่เอาดีกว่า
แต่มันอร่อยแซ่บๆแต่ว่าผมไม่ได้กินข้าวเช้า
โอเค แม่ว่าบูคงกินไม่ได้แล้วแหละเราแม่ตำให้บูใหม่ดีกว่าเนาะ
เนาะทำให้ดูใหม่ก็ได้
เออ มันเผ็ดไงเผ็ดมากเลย อันนี้ไปกินได้ยังเนี่ย
กดไลค์กด subscribe กดติดตามจะแสนซับแล้วอย่าลืมนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกันครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยเผ็ดมากทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนไม่ไหวค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย